สวัสดีครับผมลิเวอร์พูลมัคคุเทศก์จิ๋วกลุ่มพลังดีครับผมวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเกิดอัญมณีครับผมการเกิดอัญมณีเนี่ยเกิดจากการที่เราดูว่า อัญมณีเนี่ยมันได้เกิดในหินทั้งสามชนิดผมก็คือหินตะกอนหินอัคนีและหินแปรครับผม โดยทั้งหินสามชนิดเนี่ยหินตะกอนหินอัคนีหินแปรเนี่ย กระบวนการเกิดของมันเนี่ยจะเรียกว่าวัฏจักรของหินครับผม ในส่วนตัวของอัคนีเนี่ยเกิดจากการที่หินหลอมเหลวและหินหนืดเนี่ยใต้โลกเนี่ยมันแข็งตัวครับผมซึ่งไอหินอัคนีเนี่ยจะแบ่งเป็นสองประเภทก็คือหินอัคนีผุและหินอัคนีแทรกซ้อนนะผมในส่วนตัวของหินอัคนีผุเนี่ยเกิดจากการที่หินหลอมเหลวเนี่ยได้ปะทุขึ้นไปบนปล่องภูเขาไฟครับผมทำให้เหมือนรูปแบบของแบบลาวาไม่ก็เถ้าภูเขาไฟ ซึ่งถ้ามันปะทุอยู่ใต้ดินลึกพอเนี่ยมันจะมีโอกาสที่มันจะมีอัญมณีติดมาด้วยเช่นเพชรหรือคอรันดัมครับผม2อัคนีแบบแทรกซ้อนครับผมคือหินหลอมเหลวเนี่ย มันได้แข็งตัวอยู่ใต้ผิวโลกครับผม ซึ่ง มันหินอัคนีแบบแทรกซ้อนเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของ อัญมณีหลายตัวเลยครับผม2หินตะกอนหินตะกอนเกิดจาก ตะกอนต่างๆที่ผุพังลงมาจาก หินทั้งสามชนิดผมซึ่งมันจะถูกพัดลงมารวมกันและแข็งตัวกันเป็นหินครับผม และไออัญมณีบางตัวเนี่ยเกิดจากกระบวนการการตกตะกอนครับผมเช่นโอปอ จากหินทรายของประเทศออสเตรเลียครับผม3หินแปรหินแปรเนี่ยเกิดจากการแปรสภาพของหินทั้งสามชนิดหินตะกอนกับหิน อัคนีครับผมเกิดจากการแปรสภาพของสองชนิดนี้เกิดจากการที่โดนความร้อนหรือไม่ก็แรงดันอย่างใดอย่างหนึ่งทำให้แปรสภาพซึ่งการแปรสภาพเนี่ยจะทำให้เกิดแร่ชนิดใหม่ขึ้นมาเลย ซึ่งอาจมีความสวยงามสามารถนำไปต่อยอดเป็นอัญมณีได้ครับผมจากทั้งหมดที่กล่าวมานี่คือการขั้นตอนการเกิดอัญมณีคร่าวๆครับผมซึ่งสามารถนำ สู่ขั้นตอนการผลิตอัญมณีที่มีความสวยงามและมีมูลค่ามากกว่านี้ได้ครับผมต่อไปได้ ขอบคุณครับ